ได้ฟังถึงกับช็อก หมอช้างทักแรงว่า ใครคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นั้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะมีโชคลาภรวยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน จนทำให้จะถูกหวยรางวัลใหญ่ได้นอนจับเงินสดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน สวัสดี ท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในราศีกันย์ ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้น พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ท่านใดก็ตามที่เกิดในราศีกันย์นั้น หมอดูหลายสำนักได้ทักทายดวงชะตาออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า หลังจากผ่านพ้นคืนนี้ไป ตัวท่านนั้นเตรียมตัวถูกรางวัลใหญ่ ได้นอนจมเงินล้านแต่เพียงเท่านั้น ถึงกับขนลุก เพราะดวงชะตาของตัวท่านนั้นจะได้แบกเงินสดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน เข้าบ้านจนตั้งรับกันไม่ทันเลยทีเดียว ไขความลับของสวรรค์ รีบเช็คด่วน ถ้าตัวท่านนั้นเป็นคนเกิดในราศีกันย์ หกสิบ ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำหรับใครคนใดก็ตามที่เกิดในราศีกันย์ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ต่อไปนี้ขอบอกได้เลยว่า ตัวท่านนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพร จนทำให้ดวงชะตาชีวิตจะราบรื่นไปเสียหมดทุกอย่าง งานดี เงินปัง ดวงเปิด ชีวิตเปิด การงานเปิด จากนี้ต่อไป ดวงชะตาของตัวท่านนั้น ถึงคราวพลิกเปลี่ยน จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลอย่างแน่นอน เพราะจะมีโชคลาภรวยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน จากการถูกหวย รวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จะร่ำรวยเงินทองขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว และจากนี้ต่อไป ตัวท่านนั้นจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ แบบไม่ขาดมือ มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน จนทำให้ดวงชะตาชีวิต ถือว่าจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่ ดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในราศีกันย์นั้น เป็นคนที่มีดวงชะตาฮวงจุ้ยติดตัวมาตั้งแต่เกิด จนทำให้ ดวงชะตามีโชคลาภวาสนา ในเรื่องของเงินทอง คนที่เกิดในราศีกันนั้น อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ชีวิตของคนที่เกิดในราศีนั้น เมื่อชีวิตก้าวขึ้นสู่วัยกลางคน ถึงคราว ดวงชะตาจะพลิกผัน จากฝามือจะกลายเป็นหลังมือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล ในปีนี้นั้น คนที่เกิดในลัคนาราศีกันนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ในตำราโบราณ โหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้ว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกันนั้น ในช่วงนี้ จัดได้ว่าถูกจัดเป็นอีกหนึ่งสิบสองราศีที่มีดวงชะตาวาสนา โดดเด่นในรอบสิบปีเลยก็ว่าได้ ถือว่าดวงชะตาวาสนาของชาวราศีกันนั้น หนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะว่าเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัว ในปีนี้และในเดือนนี้เป็นต้นไป ตัวท่านนั้นจงเตรียมตัวและเตรียมใจกันเอาไว้ให้พร้อม เพราะในช่วงนี้จะมีโชคลาภรวยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน จนทำให้ดวงชะตาชีวิต จะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้านแต่เพียงเท่านั้น สามารถเอาเงินก้อนนั้น ไปปลดหนี้ ปลดสิน ถอยรถป้ายแดง ปลูกบ้านหลังใหม่ ซื้อทรัพย์สินที่มีค่า ตามสบายใจได้เลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะหมอดูอยากจะบอกว่าห้ามตกใจเป็นเด็ดขาด เพราะดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกันนั้น เป็นดวงชะตาวาสนาที่จะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวย รวยทรัพย์รวยโชค และจะมีโอกาสสูงที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้น จะปิดตาจับ จะหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเข้ามาหาอยู่ดี จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี จากดวงที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นดวงมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล คนที่เกิดในราศีกันนั้น เป็นคนที่มีความต้องการที่อยากจะให้ชีวิตประสบผลสำเร็จกว่าคนที่เกิดในราศีอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในราศีกันนั้น เป็นคนที่มีความปรารถนาอันแรงกล้า และจะเป็นคนที่มีความชัดเจนต่อความคิดของตนเอง เพราะคนที่เกิดในราศีกันนั้น เป็นคนที่อยากได้ อยากมี และคนที่เกิดในราศีกันนั้น เป็นคนที่คิดไว ทำไว จนทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาพบเห็นหลงรักหลงเสน่ห์ของคนที่เกิดในราศีกันย์นั้น และจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ถ้าคนที่เกิดในราศีกันย์นั้นทำงานทางราชการ ก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าทำการค้าขายก็จะขายดิบขายดีแบบสุดๆ จนทำให้คนที่เกิดในราศีกันย์นั้นร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน เพราะคนที่เกิดในราศีกันย์นั้น เป็นคนที่มีบุญเก่า และจะมีเทวดาคอยหนุนนำชี้ทางให้แก่ชีวิต จนทำให้ค้าขายหยิบจับสิ่งใด ก็จะกลายเป็นเงิน กลายเป็นทองไปเสียหมด ในปีนี้ ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกันย์นั้น จะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าตัวของคนที่เกิดในราศีกันย์นั้น จะปิดตาจับ จะหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเข้ามาหาอยู่ดี ทำให้ชีวิตจะได้นอนนับเงินแสน เงินล้านในชั่วข้ามคืน ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เงินไหลนอง ทองไหลมา และในช่วงนี้จะมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีท่านเคารพและบูชา จะมาเข้าฝัน บอกเลข บอกเบอร์ให้แก่คนที่เกิดในราศีกันย์นั้น บั้นปลายของคนที่เกิดในราศีกันย์นั้น ในช่วงนี้เพื่อหมดภาระดูแลลูกหลานแล้ว ส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าวัดเข้าวา รักษาศีล จำภาวนา การทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกันย์นั้น ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าอยากให้ดวงชะตาวาสนาดีขึ้นแบบสุดๆ และดีขึ้นตลอดไปนั้น แม่หมอขอให้ทุกท่าน หมั่นทำบุญ ทำทาน รักษาศีลห้า ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน ทำดีต่อพ่อและแม่ ช่วยเหลือสัตว์รวมโลกที่ตกทุกข์ได้ยาก แม่หมอขอการันตีเลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็น บ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ ก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน